สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็น อี พี ที่ สาม แล้วนะครับสำหรับ Zapworks AR สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ใน อี พี สาม นี้นะครับเราจะมาสร้าง AR แบบไหนนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกก็ทำการเข้าสู่ระบบนะครับ เมื่อเรามาที่ลิงก์ zap dot work กันนะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบเสร็จนะเราก็จะเห็นโปรเจกต์เดิม สอง โปรเจกต์ก็คือ Widget กับ Designer Legacy แล้วนะครับ เราก็จะไปเพิ่มโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมานะครับ โดยการกดบวก New Project นะครับ จากนั้นเราจะมาลองใช้ Designer นะครับเฉยๆนะครับที่ไม่มีคำว่า Legacy นะครับ มันจะต่างกันยังไงนะครับ ก็คลิกเลยครับ Create นะครับ Designer ครับ จากนั้นนะครับมาตรงนี้นะครับ Untitled Project เราก็คลิกนะครับ ในที่นี้ผมก็จะต้องตั้งชื่อก่อนนะครับ Designer นะครับเป็น Designer สองพันยี่สิบสี่ เลย จากนั้นนะครับกดปุ่ม Enter บันทึกชื่อโปรเจกต์ไว้ครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราบันทึกเสร็จแล้วนะครับ ในส่วนของ Trigger นะครับจะเริ่มแตกต่างแล้วนะครับ เพราะว่ามันจะเป็น คิว อาร์ Code ขึ้นมาแทนนะครับ สามารถที่จะ Edit Color นะครับใส่สีหรือจะใช้สีนี้เลยก็ได้นะครับอ่ะผมขอตั้งชื่อเหมือนกันหน่อยนะครับ Designer สองพันยี่สิบสี่ กด Enter ครับ ทีนี้นะครับวิธีการสร้างนะครับอตอนนี้เรามี คิว อาร์ Code ตรงนี้แล้วนะครับ เราก็ไปที่ Open Designer ได้เลยครับ พอกด Open Designer นะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลย Loading Zapworks Designer ครับ รอสักครู่ครับ นี่นะครับขึ้นมาแบบนี้นะครับ พอขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราจะเลือกอะไรนะครับ ในการสร้าง Designer นะครับ มี World Tracking Image Tracking แล้วก็ Face Tracking หมายความว่าเวลาที่เราจะเอามือถือไปสแกน AR ให้มันโชว์ภาพขึ้นมาวิดีโอขึ้นมาสื่อขึ้นมา เราจะเอาไปส่องที่ไหนนะครับ ส่องที่ใบหน้าก็คือ Face Tracking ส่องที่ภาพนะครับก็คือ Image Tracking หรือ World Tracking ก็คือส่องไปบนพื้นเลยนะครับ ไปบนพื้นอะไรก็ได้นะครับ ซึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะมาลองใช้ตัวนี้นะครับ จริงๆก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือ Screen Only นะครับ ในที่นี้ผมขอใช้ตัวนี้ World Tracking มันใช้ยังไงนะครับ ให้เราคลิกไปที่ตัว World Tracking ครับ เสร็จแล้วก็ไปที่ Start Creating กันครับ พอเราคลิกไปที่ start creating นี่นะครับ จะเข้ามาแบบนี้นะครับ มันจะเป็นลักษณะ สาม ดี หรือว่า สาม มิติ ทีนี้นะครับสังเกตข้างล่างนี้นะครับ มันก็จะเป็นเหมือนกับพื้นนะครับ พื้นเวลาที่เราเอามือถือส่องลงไปบนพื้น จุดวงกลมนี้ก็คือบริเวณโฟกัสนะครับ ที่มันจะเข้าไปส่อง ทีนี้นะครับเราจะให้ส่องบนพื้นแล้วให้ปรากฏอะไรขึ้นมานะครับ อันนี้อยู่ที่เราฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็คือสิ่งที่เราต้องการให้มันปรากฏ เช่น ให้มันปรากฏตัวหนังสือนะครับ ให้มันปรากฏรูปภาพ ให้มันปรากฏวิดีโอ ให้เป็นปรากฏสามมิติอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็ขอแบบง่ายๆเหมือนเดิมก่อนก็คือเป็น Image ก็แล้วกันนะครับ ให้เราคลิกไปที่ Image ครับ นี่คลิกไปที่ Image จากนั้นนะครับ ไปดูว่าเรามี Image อะไรแล้วนะครับ ซึ่งสองโปรเจกต์ที่ผ่านมาเราก็มีรูป สอง รูปนี้นะครับสมมติว่าผมอยากเปลี่ยนเป็นรูปใหม่ก็อัปโหลดนะครับ อัปโหลดภาพใหม่เข้ามาในโปรเจกต์ของเรานะครับโอเคนะครับ สมมุติว่าผมจะเอารูปนี้ก็แล้วกัน ก็กด Open เข้ามาครับ พอรูปนะครับถูกโหลดเข้ามาแล้วนะครับ จะเป็นหน้าตายังไงนะครับเนี่ย Save in Library เห็นไหมครับ ก็มาปรากฏอยู่ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะทำการลากภาพนี้นะครับเข้ามาที่นะตรงนี้นะครับ เพื่อให้มันมาโชว์นะครับเนี่ยผมกดลากขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยนี่นะครับ พอปล่อยเสร็จนะครับ สังเกตว่านะครับ มันก็จะมีแกนสีเขียว สีแดงนะครับ สีน้ำเงินนี่นะครับ ซึ่งมันจะหมายถึงภาพที่เป็นลักษณะ สาม ดี นะครับ สามารถหมุนได้พลิกได้นั่นนี่ได้นะครับ ทีนี้นะครับสมมติว่าผมจะส่องลงไปเดี๋ยวผมขอคลิกที่นะครับหน้าจอหนึ่งครั้งนะครับ แล้วค่อยมาคลิกที่รูปนี่ให้มันเกิดภาพแบบนี้ขึ้นมา เครื่องมือด้านบนนี้นะครับเป็นทูลหรือว่าเครื่องมือที่จะช่วยให้เราจัดการภาพนี้นะครับ เช่นนะครับ rescale ตรงนี้ก็คือถ้าเราคลิกที่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการย่อขยายภาพนะครับนี่นะครับให้ภาพมันใหญ่ขึ้นนะครับ ถ้าคลิกตรงนี้ก็คือการหมุนนะครับ ถ้าคลิกตรงนี้ก็คือการย้ายนะครับเนี่ยสมมติว่าผมคลิกตรงนี้ แล้วผมคลิกไปที่สีเขียวนะครับ ก็จะดึงขึ้นดึงลงนะครับ ถ้าคลิกสีแดงก็ซ้ายซ้ายขวานะครับ ทีนี้นะครับ ผมจะส่องแล้วให้มันปรากฏภาพในแนวเดียวกันเขาเรียกขนานเดียวขนานกับมือถือเลยกับฐานกับพื้นเลยนะครับ ผมก็จะต้องพลิกใหม่นะครับ วิธีการพลิกภาพก็คือใช้ตัว rotate นะครับ ตรงนี้นะครับ rotate คลิกอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเกิดการหมุนขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ผมคลิกแบบนี้สีแดงๆนี่ครับนี่ผมพลิกภาพให้มันเกิดขนานกับพื้นนะครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่าขนานไม่ขนานนะบางทีเราอาจจะใช้วิธีการ คลิกไปที่พื้นนะครับ กดเมาส์แช่ไว้นะครับอตอนนี้ผมกดเมาส์แช่ไว้แล้วก็ดึงเมาส์แบบนี้นะครับนี่ตั้งขึ้นมา นี่ครับให้มันได้ฉาก นี่ครับ อันนี้ผมคลิกเมาส์ที่หน้าจอนะครับ แล้วก็กดเมาส์แช่ไว้แล้วก็เลื่อนเมาส์นะครับ ภาพมันก็จะพลิกมาแบบนี้นะครับนี่นะครับ เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะการตั้งฉากกับพื้นนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมจะทำการ rescale ก็คือคลิกปุ่มนี้นะครับ แล้วคลิกไปที่รูปนะครับ เพื่อจะย่อขยายรูปนะครับอ่าอย่างเงี้ยนะครับ ให้รูปมันใหญ่ขึ้นอย่างนี้นะครับ ทีนี้มันตั้งฉากหรือไม่ฉากก็อยู่ที่การหมุนตรงนี้แหละนะครับนี่มันฉากไหมนี่นะครับ แล้วก็ลองปรับดู นะ แบบนี้โอเคนะครับ พอได้ลักษณะนี้นะครับ ตัวนี้คือย้ายนะครับ ตัวนี้คือย้าย ตัวนี้คือขยาย ตัวนี้คือหมุน หรือจะมากำหนดตัวเลขตัวนี้ก็ได้นะครับ มากำหนดตัวเลขตัวนี้นะครับ แทนการเอาเมาส์คลิกก็ได้นะครับ ทีนี้เมื่อทำแบบนี้เสร็จนะครับ เมื่อทำแบบนี้เสร็จ เราจะ test ยังไงนะครับ ว่าเวลาส่องไปที่พื้นแล้วให้รูปนี้มันปรากฏอย่างนี้นะครับ อ่ะผมขยายให้มันใหญ่อีกนิดหนึ่งนะครับ อยากได้เต็มๆอ่ะได้แบบเต็มๆเลย นี่นะครับ ถ้าขยับก็ใช้ปุ่มนี้นะครับ ขยับอย่างนี้นะครับ ขยับขึ้นลงได้ซ้ายขวาได้สีแดงอย่างนี้นะครับ โอเค เหมือนเดิมครับ เมื่อเราปรับค่าทุกอย่างเสร็จแล้วเราก็ต้องมาที่ Publish ครับ อ่า Publish ก่อน นะครับ กด Publish ให้เรียบร้อย พอ Publish เสร็จนะครับ การ Preview นะครับ ทีนี้ก็มันจะเป็น คิว อาร์ Code ซึ่ง คิว อาร์ Code ตัวนี้นะครับ เราไปใช้ คิว อาร์ Code ใน line สแกนก็ได้ นะครับ ตัวนี้นะครับ ใช้ ผมจะเปิดมือถือขึ้นมาแล้วก็เข้าไปที่ line อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ไปเหมือนกับเพิ่มเพื่อนอย่างเงี้ยนะครับ ไปที่ line ไปเพิ่มเพื่อน แล้วก็ไปที่คนบวกนะครับ เพิ่มเพื่อนอย่างเงี้ย แล้วก็ไปที่ คิว อาร์ Code อย่างเงี้ยนะครับ วิธีสแกนตัว AR ตัวนี้นะครับ แล้วเราก็มาส่อง คิว อาร์ Code ตัวนี้ นี่นะครับอลอง ขยับหาตำแหน่งดูนิดนึง นะครับเนี่ยครับ มันก็จะขึ้นลิงก์ข้างบนเห็นไหมครับเว็บ เอ็ก อาร์ ดอท รัน เนี่ยด้านบนเนี้ยนะครับ ผมก็แตะไปที่ลิงก์ด้านบนเลยนี่นะครับ นี่ผมก็แตะไปที่ลิงก์ด้านบนนะครับ เนี่ย พอแตะลิงก์เสร็จนะครับ มันก็จะมีหน้าจอสีแดงๆขึ้นมา แล้วก็มีปุ่ม Launch นะครับ เราก็แตะไปที่ Launch เลยนะครับนี่นะครับ แล้วก็ Grant Access นะครับ แล้วก็แตะไปที่ปุ่ม Grant Access เลยอย่างนี้นะครับ แล้วก็แตะไปที่อนุญาตครับนี่ แตะไปที่อนุญาตนะครับ พออนุญาตเสร็จสักครู่หนึ่งมันก็จะ loading นี่นะครับนี่มาแล้วนะครับนี่โอ้โหนะครับใหญ่มาก นี่ครับเห็นแล้วนะครับเนี่ยผมส่องลงลงกับพื้นนะครับพื้นห้องเลยนี่นะครับ ถ้านะครับถ้าเราส่องแล้วนะครับเราเราพอใจแล้วนะครับ เราอยากให้ภาพนี้มันนิ่งนะครับ ให้แตะไปที่คำว่า place ที่อยู่หน้าจอมือถือนะครับแตะ place หนึ่งครั้งปุ๊บมันก็จะนิ่งเลย อ่าทีนี้นะครับเราเราขยับเมาส์ไปไหนเอ้ยเราเราขยับมือถือไปไหนนะครับภาพก็ยังอยู่ที่เดิมเห็นไหมภาพก็ยังอยู่ที่เดิม จนกว่าเราจะขยับนะ อีกครั้งหนึ่งก็คือกด reset ครับเนี่ยกด reset นะครับเพื่อจะหาตำแหน่งใหม่ นะครับพอใจตำแหน่งแล้วก็กด place นะครับว่าเราส่องไประยะนี้แหละภาพมันเต็มจอพอดีแล้วก็กด place นะครับภาพมันก็จะ fix อยู่ที่เดิมนะครับ อ่านะครับ นี่คือวิธีการสร้าง AR นะครับแบบ Designer นะครับแล้วก็ใช้การสแกนบน บนพื้นเลยนะครับบนพื้นหรือบนผนังก็ได้อยู่ที่เรา นะครับเนี่ยสมมติว่าผมจะเปลี่ยนเป็นเป็นผนังนะครับเป็นพื้นแต่ตอนนี้ผม ใช้วิธีการขนานขนานกับพื้นไงนะครับมันก็เลย ไม่ได้ใช้ผนังนะครับถ้าใช้ผนังก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือก่อนตอนตั้งรูปอะนะครับเราต้อง ตั้งองศาให้ดีๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ อี พี สาม นะครับในการทำ AR แบบ Designer นะครับ ใครที่อยากทำสื่อตัวนี้ก็ลองไปทำกันดูนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ